สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ride To Sky วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักหนึ่งในตระกูลขีปนาวุธต่อต้านเรือรบที่โด่งดังที่สุดของโลก ระบบที่หลายกองทัพใช้งานมานานหลายสิบปี และยังพัฒนาอย่างต่อเนื่องให้ทันยุคสมัย นั่นก็คือครอบครัวขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ MBDA Exocet ตำนานที่ถูกพิสูจน์แล้วทั้งในสนามรบและภารกิจจริงทั่วโลก Exocet เป็นขีปนาวุธที่ออกแบบมาเพื่อโจมตีเรือรบโดยเฉพาะ จุดเด่นที่สุดของตระกูลนี้คือความสามารถในการบินต่ำแนบผิวน้ำแบบ Sea Skimming ทำให้ระบบเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามตรวจจับได้ยากมาก เมื่อรวมกับความแม่นยำสูงและระบบนำวิถีที่ทันสมัย ทำให้ Exocet เป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ถูกยกย่องว่าไว้ใจได้ที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก รุ่นแรกที่หลายคนรู้จักคือ Exocet MM สามสิบแปด ซึ่งออกแบบมาเพื่อติดตั้งบนเรือรบ รุ่นนี้มีรูปทรงแข็งแรงระบบนำวิถีเรดาร์แบบ Active Radar Homing และหัวรบขนาดใหญ่เพียงพอที่จะสร้างความเสียหายให้กับเรือรบขนาดกลางได้อย่างรุนแรง จุดสำคัญคือมันเป็นจุดเริ่มต้นของชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือของตระกูล Exocet ต่อมาคือ MM สี่สิบ ซึ่งเป็นรุ่นที่ถูกพัฒนาให้มีพิสัยที่ไกลขึ้นและประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยเฉพาะรุ่นบล็อก สอง และบล็อก สาม ที่เพิ่มเทคโนโลยีการนำวิถีผสมผสาน ทั้งเรดาร์และระบบนำทางดาวเทียมทำให้ยิงได้ไกลขึ้นแม่นยำขึ้นและยังสามารถโจมตีเป้าหมายบนชายฝั่งได้ด้วย ไม่ได้จำกัดเฉพาะภารกิจต่อต้านเรือรบอีกต่อไป รูปลักษณ์ของรุ่นนี้ยังทันสมัยขึ้น ลำตัวเรียวยาวระบบขับเคลื่อนประสิทธิภาพสูงและออกแบบให้ทำงานได้ดีในทุกสภาพอากาศ นอกจากรุ่นสำหรับเรือรบแล้ว Exocet ยังมีรุ่นสำหรับยุทโธปกรณ์ประเภทอื่นด้วย เช่นรุ่น AM สามสิบเก้า ที่ออกแบบมาให้ติดตั้งบนเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบ จุดเด่นคือมีน้ำหนักเบากว่าแต่ยังคงความแรงและความแม่นยำแบบครบถ้วน นักบินสามารถยิงจากระยะไกลเหนือแนวข้าศึก แล้วปล่อยให้ขีปนาวุธบินต่ำเข้าโจมตีเป้าหมายเรือได้แบบที่เรดาร์ยากจะตรวจจับ AM สามสิบเก้า ถูกใช้งานโดยหลายประเทศและได้รับการยอมรับด้านความปลอดภัยและความเสถียรอย่างมาก หากพูดถึงรุ่นสำหรับการยิงจากภาคพื้นดิน ก็มีรุ่น SM สามสิบเก้า ซึ่งออกแบบให้ปล่อยจากเรือดำน้ำ ผ่านแท่นยิงแบบแคปซูลจากนั้นเมื่อขึ้นสู่ผิวน้ำแล้วจึงสลัดปลอกและเร่งความเร็วเข้าโจมตีเป้าหมาย ความสามารถแบบนี้ทำให้เรือดำน้ำสามารถโจมตีได้โดยไม่ต้องโผล่ขึ้นเหนือน้ำ เพิ่มความลับและความรอดปลอดภัยสูงสุด แต่ความสำเร็จของ Exocet ไม่ได้มาจากรุ่นใดรุ่นหนึ่งแต่มาจากการที่ตระกูลนี้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง การปรับปรุงประสิทธิภาพระบบนำวิถีตัวเรือนวัสดุและความสามารถในการรับมือสงครามสมัยใหม่ ล้วนทำให้ Exocet ยังคงถูกใช้งานในกองทัพทั่วโลกมานานกว่า สี่สิบ ปี และยังคงได้รับออเดอร์มาอย่างต่อเนื่อง อีกหนึ่งจุดเด่นคือความสามารถในการบินต่ำระดับไม่กี่เมตรเหนือผิวน้ำ ทำให้เป้าหมายมีเวลาตอบสนองน้อยมาก ระบบนำวิถีขั้นสูงจะเลือกเป้าหมายและล็อกแบบอัตโนมัติในช่วงท้ายของการบิน แล้วเข้าชนด้วยความเร็วสูงเพื่อสร้างความเสียหายถึงขั้นทำให้เรือรบหยุดการปฏิบัติการได้ทันที ตระกูล Exocet ยังมีชื่อเสียงในด้านความทนทาน ใช้งานง่ายบำรุงรักษาไม่ยุ่งยาก และสามารถติดตั้งกับแพลตฟอร์มได้หลากหลาย ตั้งแต่เรือรบเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์รถยิงจากภาคพื้นดินไปจนถึงเรือดำน้ำคุณสมบัติแบบนี้ทำให้ Exocet เป็นหนึ่งในอาวุธที่หลายกองทัพเลือกใช้ เพราะสามารถปรับเข้ากับยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่แล้วได้โดยไม่ต้องลงทุนใหม่ทั้งหมด เมื่อมองไปรอบโลกจะเห็นว่า Exocet ไม่ได้เป็นเพียงขีปนาวุธธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีทางทหารที่พัฒนามาไกล มีประวัติการใช้งานจริงจำนวนมาก และพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในสนามรบหลายครั้ง แม้ในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีการป้องกันพัฒนาเร็วมาก แต่ Exocet รุ่นใหม่ก็ยังถูกพัฒนาเพื่อรับมือระบบต่อต้านขีปนาวุธสมัยใหม่ ทำให้มันยังคงเป็นฝันร้ายของเรือรบฝ่ายตรงข้าม ถ้าคุณชอบข้อมูลแนวอาวุธยุทโธปกรณ์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปของ Ride To Sky ขอบคุณที่รับชมครับ Ride To Sky.